สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะนำพาท่านไปเที่ยวเวียดนามนะครับ ประเทศเวียดนามนะ ไปเที่ยวฮานอยนะครับ ไปลงทุนหวยฮานอย VIP นะครับ ฮานอย VIP วันนี้ก็จะพาท่านไปขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับ ที่ทุกคลิปทุกคลิปเลยก็กดถูกใจตลอดมาก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ขอให้ท่านเฮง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 สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง มีเงินใช้ไม่ขาดมือนะครับทำกิจการสิ่งใดก็ขอให้เงินไหลมาไทยเทมา ประสบผลสำเร็จทุกอย่างนะครับ จะมีอุปสรรคบ้างก็เล็กน้อยเท่านั้นเองเนาะสู้ๆกันไปนะครับ แต่งตัวแบบนี้เหมือนกับ ผู้ต้องหานะ <laughs> เหมือนกับผู้ต้องหามาสารภาพ อายนักข่าวอะไรเงี้ยเปิดออกก่อนดีกว่าเนาะ <laughs> เคยเห็นไหมดีที่ไม่เอาผ้าปิดข้อมืออีกอ่ะเป็นการปิดบังว่าตัวเองล็อกกุญแจมืออีก เอามานี่ เผยโฉมดีกว่านะ <laughs> เด่นบนล่างนะครับ5 6 7นะครับ เน้นที่6กับ7นะ5 6 7เราได้เด่นแล้วนะเราก็หาคู่เจาะค่ะนี่ คู่เจาะก็จัดไปนะครับจัดไปเลยจดเอาทุกตัวเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังมองเห็นไหม มองเห็นไหมครับ จดเอาทุกตัวนะจดเอาทุกตัวนะครับ เดี๋ยวจะไล่ให้ฟังว่ามีอะไรบ้าง5 6 7นะครับเน้นที่6กับ7รูดบนเลยก็ได้นะ60 61 62 69 64ในวงกลมนี่เน้นหมดเลยนะครับ เพราะว่าเด่นกันหมดพอๆกันเลย70 71 72 79 74นะครับ ประมาณนี้ 70 72 74สำหรับตัวกันคือ5นะ ใครชอบ5ก็จัดไป เอาตัวกัน การขาดทุนไปเทียบกับคนอื่นดูก่อนว่าตรงกันไหมเกิดมีคนอื่นที่ให้เลขแม่นๆ5มางี้มาชนกันก็จัดเปรี้ยงเลยนะครับ จัดตามทุนนะไม่ใช่จัดฟ้าผ่านะจัดเปรี้ยง ไม่มั่นใจในคู่เจาะที่ให้ไว้วางไว้ก็รูดบนเลยนะครับ6กับ7นะรูดบนก็คือ19หางนะ ใครที่เข้ามาใหม่ศึกษาก็ค่อยๆศึกษาไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งทุ่มนะครับ อย่าเพิ่งกะว่าเป็นหนี้เยอะจะใช้หนี้หมดภายในวันเดียวนะครับประมาณนี้ก็ค่อยๆทยอยใช้ เหมือนอาจารย์นี่แหละ <laughs> 5 6 7นะครับ ค่อยๆใช้ไปนะครับ ให้สุขภาพแข็งแรงก็พอรับรองว่าไม่ตายก่อนเจ้าหนี้ก็แล้วกัน ประมาณนี้ครับขอขอบพระคุณนะครับ พบกันใหม่นะครับโชคดีเฮงๆครับสวัสดีครับ